ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ วันนี้พามาดู Ford Ranger Extra Pack ครับ ใน Extra Pack เนี่ยก็จะมี 3 รุ่นย่อยนะครับที่ถูกจับมาเสริมมาเติมขึ้นมานะครับ มีทั้งตัวที่เป็น Raptor Extra Pack Wildtrak Extra Pack นะครับ แล้วก็รุ่นสุดคุ้มนะครับ XLS Extra Pack แต่ละรุ่นจะมีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ เอารุ่นสุดคุ้มมาก่อนครับ Ford Ranger ตัวนี้เป็น XLS Extra Pack ครับ บอกระยะเวลาก่อน มีราคาพิเศษครับ จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมครับ จริง ๆ ราคาปกติของรถคันนี้ 934,000 บาทนะ โดยประมาณ แต่ว่าราคาช่วงพิเศษเนี่ย 800,000 กับ 9,000 บาท ประหยัดไปแสนหนึ่งอ่ะ มีแน่ ๆ นะครับ แสนนิด ๆ เลยแหละ ถามว่ารถคันนี้น่าสนใจยังไงก่อนนะ โดยพื้นฐานเนี่ยรุ่น XLS เนี่ยมีครบที่คุณต้องการในการใช้งานอยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เรื่องของกำลังแรงม้าแรงบิดนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะ สมบุกสมบันได้ ทนทาน ซ่อมบำรุงดูแลรักษาต่ำ ทีนี้พอเป็น Extra Pack สิ่งที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเจ้าชิ้นนี้ครับ ที่เป็นตัว Sport Bar หรือบางคนเรียก Roll Bar นี่แหละ เพิ่มเติมขึ้นมา ก็จะดูในเรื่องของความสปอร์ต ในเรื่องของความโดดเด่น มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการใช้งานนะครับ พาดวัสดุนะครับ หรือเวลาขนของ หรือเดี๋ยวนี้บางคนอาจจะไปแคมปิ้งเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ อีกอันหนึงก็คือฟังก์ชันของ Extra Pack ที่มาทั้ง 3 รุ่นที่เป็นเนี่ยก็คือในเรื่องของลวดลายที่เขาตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะอ่ะยังมีเนี่ยเห็นไหมมีบันไดเหยียบขึ้นตรงนี้นะครับ มีบันไดข้างหลัง ตรงนี้ปีนขึ้นด้านข้าง ปกติเราต้องปีนที่ล้อใช่ป่ะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ ยางนะครับยังเป็นยาง Bridgestone Dueler นะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นรถกระบะ รถ PPV สไตล์พวกนี้ส่วนมากที่ผมเห็นจะเป็น Dueler HT นะครับ เนี่ยที่ผมบอกคือเกียร์อัตโนมัติมีแล้วนะครับ เนี่ยพวงมาลัย multifunction หน้าจอ หน้าปัดตรงกลาง หน้าจอตรงกลาง คือทุกอย่างมีมาให้ ผมถึงบอกว่ารุ่น XLS เนี่ยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเป็นรุ่นที่อยากจะให้หลาย ๆ คนเนี่ย ลองพิจารณาดู ถ้าเกิดว่าคุณมีงบที่จำกัดนะ ย้ำว่าในช่วง นี้ไปจนถึง 31 ตุลาคมเนี่ย คันนี้ราคา 800,000 กับ 9,000 บาท คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ แล้วก็ถ้ามองรุ่นอื่นอยู่เนี่ย เอาราคาที่เป็นส่วนต่างเนี่ย คุณไปใส่ฟังก์ชันใช้งานเพิ่มเติมเอานะครับไม่ว่าจะเป็นกันสาดด้านข้าง หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง อันนี้คุณไปเลือกเป็นออปชันของคุณเนาะ ตัวนี้เป็น Raptor ครับ Ford Ranger Raptor อันนี้เป็นเบนซิน V6 นะครับ ฟังก์ชันที่เป็น Extra Pack ก็อย่างที่ผมบอก ก็คือในเรื่องของลวดลายที่มีความแตกต่าง ความน่าสนใจของ Raptor V6 ก็แน่นอนครับ 300 กว่าแรงม้า รถกระบะ เอาเถอะมันแน่ ช่วงล่างเนี่ย ผมบอกว่าอย่างนี้แล้วกัน บินลอยขึ้นไปเนี่ยนะ เอาอยู่นะครับ ลายล้อแม็กก็ดีรวมไปถึงเนี่ยยางก็เป็น BF Goodrich มาเลย นะฮะ เป็น All Terrain BF Goodrich ใส่เข้ามาให้ มีตัว บันไดนี้นะครับ ซุ้มโป่งล้อด้านหลังท้ายกระบะ มีครบมาให้หมดเลย ฮะ ขับ Raptor ส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้เอาไปแบบใช้ก่อสร้างขนของอะไรขายของสมบุกสมบันอะไรเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่ว่าขับเอาเท่ขับเอามันนะครับเนี่ยแม้กระทั่งความเป็น Raptor เลยคือ หูลากขนาดใหญ่สองข้างก็มีติดมาให้ด้วยเนาะโลโก้ Raptor นะครับ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บตรงกาบประตู นะครับ จะเห็นว่าตรงกาบประตูเขาเขียนไว้เลยว่าเป็น Ford Performance นะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับเขาเป็นออปชันเสริม ก็กลัวสีมันจะถลอกโดนเท้าเหยียบอะไรบ่อยแต่อันเนี้ยเขาก็ติดเข้ามาให้เลยนะแหม ยังนึกถึง ตอนที่ไปขับมันอยู่นะ มันจริงๆนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ เรียกว่าอันนี้แบบ ตัวแรงจริง ถ้าใคร ชอบ ความแรงนะ ต้อง Ranger Raptor คันนี้ครับ ก็อันนี้เป็นเบนซิน V6 ดีเซลเขาก็มีนะครับ ก็ลองดู นะ แต่ถ้าเอาให้สุดก็ต้องคันนี้แหละ สุดกว่าเขาเพื่อนแล้วนะครับ คันนี้ ด้วย ค่าตัวของเขานะครับ 1,984,000 บาท สำหรับ Ford Ranger Raptor V6 Extra Pack คันสุดท้ายครับ คันนี้เป็น Wildtrak นะครับ ราคาตัวนี้1,100,000 หลักพันอะนะฮะ1,100,000หลักพัน ก็ถ้าคนที่ไม่กระโดดไป จะเห็นว่ามันจะมีแก็บราคาที่แตกต่าง นี่1.9 ล้านอันนี้ลงมา1.1 ล้าน ต่างไป 800,000นะ เอากลมๆเนาะ800,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์การใช้งานแบบนี้ นะครับ ไม่ต้องไปดุดันขนาดนั้นก็ได้ ก็เป็นตัว Wildtrak ตัวนี้ แน่นอนพอเป็น Extra Pack นะครับ เเนี่ย ตัวลายลวดลายสติกเกอร์ที่เขาติดเข้ามาให้นะฮะ บันไดก็มีแต่จะไม่ อันนี้จะวัสดุคนละแบบกับตัวของ Raptor นะครับก็ลดหลั่นตามราคาลงไปแล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็น Ranger ก็คือบันไดที่เหยียบตรงด้านข้างนี้นะครับ จริงๆ ต้องบอกว่าตัว Wildtrak เนี่ยก็เน้นเรื่องของความคุ้มค่าในการใช้งานนะ ฮะ ความคุ้มค่าในการใช้งานด้วยราคาที่จับต้องได้ง่ายผมบอกเลยว่า ข้อดีของ Ford Ranger นะ คือหน้าจอหน้าปัดตรงนี้กับหน้าจอตรงกลางเนี่ย เขาจะใส่เข้ามาให้ แบบนี้อยู่แล้ว นะครับ Wildtrak คันนี้ผมว่าก็ขยับจาก XLS คือถ้าคนที่แบบเอา plain ๆเลยจำเป็นต่อการใช้งานจริงผมว่าคุ้มสุดเนี่ยคือ XLS ยิ่งราคาโปรโมชั่นตอนนี้จนถึง31ตุลาคมนะ 809,000 บาทเนี่ยผมว่าคุ้ม แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยขยับมาอีกหน่อย นะครับคันนี้ 1,100,000 หลักพันอะ โดยประมาณนะ ตีว่าเพิ่มจากตัว XLS ขึ้นมาประมาณสัก 300,000 บาท คุณก็ต้องไปบวกลบคูณหารดูถ้าคุณซื้อเป็น XLS แล้วคุณมา ทุกอย่างฟังก์ชันข้างในเนี่ยมันเพิ่มไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า accessory อื่นๆถ้าคุณจะไปเพิ่มเอาอะทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Raptor เบนซิน V6 นี่จบเลยครับ ขอโทษนะไม่ต้องไปทำอะไรอย่างเก่งก็มีที่ผมบอกใส่ตัวแผ่น top up ข้างหลังเพื่อให้มันเดินทางตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Ford Ranger Extra Pack ทั้ง 3 รุ่นที่พามาดูวันนี้ครับ ครับสำหรับ Ford Ranger Extra Pack ทั้ง 3 รุ่นนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งถ้าเป็นตัว XLS นะครับราคาช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้จนถึง 31 ตุลาคม 809,000 บาท นะก็จากราคาตั้งเนี่ยลดลงไปแสนกว่าบาทเลยนะครับถ้าเป็นตัวของ Raptor เบนซิน V6 Extra Pack 1,984,000 บาท นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือตัว Ranger Wildtrak Extra Pack นะครับ 1,104,000 บาทนะจะเห็นว่าทั้ง 3 รุ่นมีช่วงแก็บของราคาที่แตกต่างเพราะนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับเบสพื้นฐานคือ รถกระบะ Ford Ranger ทั้งในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ช่วงล่างนะครับแล้วก็ห้องโดยสารสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆที่ให้มีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่จะมีแตกต่างกันบ้างในรายละเอียดเล็กน้อยแต่ที่ชัดๆก็คือในเรื่องของลักษณะการใช้งานมากกว่าที่คุณจะต้องเลือกไปใช้งานนะอย่างที่ผมบอกถ้าเลือกคุ้มค่ายังไม่รู้จะทำอะไร XLS สำหรับผมนะคุ้มสุดและเดี๋ยวจะไปเติมอะไรก็ว่าเอาแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยต้องการระบบขับขี่ที่มันตอบโจทย์ด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์ที่มันแบบสุดไปด้วย แล้วเอาออกไปแล้วใช้งานเป็นแพ็คแบบนี้เลยไม่แต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเอาแบบจบเลย 1,984,000 บาท กับตัว Raptor เบนซิน V6 Extra Pack จบนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยกลางๆก้ำกึ่งยังไม่แน่ใจก็ตัว Wildtrak ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจยังไงลองแวะไปดูครับที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศครับ